สวัสดีครับแฟนๆฟุตบอลสยามรายวันนะครับวันนี้ทีมงานฟุตบอลสยามมีโอกาสมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ พาไปชมบรรยากาศของบ้านนักฟุตบอล คนในวงการมามากมายแล้ววันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาดูบ้านของโค้ชกันบ้างครับโค้ชคนนี้ไม่ธรรมดาครับ น้าฉ่วยสมชายชวยบุญชุมนะครับ ก็กำลังทำศรีสะเกษมีลุ้นขึ้นไทยลีก สองพันยี่สิบ อยู่วันนี้เราหาโอกาสมาจับเข่าคุยกับเขาแล้วก็พา มาดูกับบรรยากาศที่เขาอยู่ในบ้านที่อยู่กันห้าคนนะครับอยู่กับทีมงานสตาฟทั้งหมดเลยนะครับวันนี้มาพูดคุยกับน้ากันว่า บรรยากาศแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ศรีสะเกษเป็นไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันครับ
รถรถรถ
วันนี้ก็หลังจากก็เป็นเกม หลังจากจบเกม บี จี ไปนะ ศูนย์ศูนย์ ก็เป็นวันพักผ่อน
ใช่
นะครับน้าก็จะพามาเปิด บ้านดู
ว่าดูที่อยู่กันก็สตาฟโค้ช
อ่า แฟนๆก็ถามมาเยอะ ว่าน้าฉ่วยเป็นยังไงบ้างอยู่ที่นั่นที่เรามีโอกาสเราก็จะพา ให้แฟนๆได้ดูกันเดี๋ยวน้าฉ่วยพาไปแนะนำครับ หมู่บ้านวิริยากินวิวใช่ไหม
ก็ อยู่กัน หลายคนสตาฟโค้ช
โดนทางด้านของ
ทีมงาน
เข้ามาชนทางด้านหลัง
ที่บ้านป๊อปอยู่วะ
นัท
ผมไม่อยู่ครับ ออกไปข้างนอกแล้ว
มีทั้ง
นักกายภาพครับ
กายภาพมีทั้ง ผู้ช่วย
พี่หานเสื้อม่วงนะครับก็
สตาฟ
ชื่อโค้ชหานนะครับ
ครับ
โดนโอ้เหมือนโดน
อดีตกุนซือตราด เอฟ ซี นะแล้วก็อยู่กับน้าฉ่วยมานานนะครับ ก็ที่ศรีสะเกษก็มาอยู่ด้วยนะครับก็
ครับ
รวมถึงน้าตือนะครับคนขวาสุดนะครับ
จะมีตึงๆปวดๆนะ
ก็เป็นคุณพ่อของสันติภาพสิรินะอดีตนักบอลที่น้าฉ่วยปั้นมาที่สมุทรสงครามด้วย
อืม อืม
นะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ พักจากการนั่นก็
ครึ่งชั่วโมงผ่านครับ
ตื่นมาก็พอดีมาดูเทปกัน
สกอร์ยังศูนย์ต่อศูนย์ครับ เกมเจ้าบ้านถึงแม้จะ
ดูเทปเมื่อวานนี้
ดูจะได้บุกมากกว่าครับแต่จังหวะจบ
เป็นจังหวะพอดีนะ
อ่า
แบบนี้ก็ยังไม่มี
ก็เทปเมื่อวานมารีรันอีกครั้งหนึ่งครับศรีสะเกษกับบีจีปทุม
อืม
นะเล่าที่มาบ้านหลังนี้นะครับ
อืม
น้าฉ่วย
ครับ
กี่ชั้นห้องนอนอะไรยังไง
อืมก็ เป็นบ้านสองชั้น
ครับ
แล้วก็ ประมาณ ห้า
สี่ห้องนอน
สี่สี่ห้องนอนนะฮะมีห้องครัวห้องรับแขกเรียบร้อยนะโอเคอยู่นะฮะ
ครับ
เราก็ สองปีอะเกือบปีที่สองแล้วที่อ่าปีกว่าๆที่มา ที่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ศรีสะเกษ
พี่หานให้ข้อมูลมาเขาบอกบ้านหลังนี้เป็น
จะเป็นงานง่ายแต่ว่า
อดีตนักบอลเก่าของศรีสะเกษอยู่ด้วยนะใครนะครับ
ใช่ ไออะไรลิต้าอะไรอ่ะ
เอรอริต้านะอ่าเคยอยู่มาก่อน
ใช่ใช่ ใช่
นะครับก่อนที่จะแยกทางกันไปนี่ก็เป็น
ครึ่งหลัง
ที่ของ ทีมงานโค้ชนะครับ ก็มาอยู่ต่อนะครับ กี่ห้องนอนอะไรยังไง
นู้น
อ่า
หมวก
เดี๋ยวเดี๋ยวหมวกเอามาโชว์อีกทีนึงเป็นทีเด็ดนะครับ
อ่าเจอหมวกมา
เยอะไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เยอะ
น่าจะมีเกินสี่สิบใบได้ครับ ดูจากภาพ
ใส่ด้วยไม่ใส่ด้วยก็มีนะแล้วแต่ที่ ที่ใส่กันส่วนใหญ่ก็จะเป็น หมวกอยู่ในรถนะสีสีดำ เวลาเวลาใส่เนี่ยจะพูดถึง
อ่า
เคล็ดลับก็มีนิดหน่อย
ครับ
ในเรื่อง ในเรื่องหมวกคือใส่ใส่แล้วชนะเนี่ย ก็จะใส่ใบนั้นตลอด
อ่า
เวลาแฟนบอลหรือว่าใครมาขอก็จะ
ไม่ให้นะให้ไม่ได้
จะไม่ให้เลย นะ เหมือนกับเสื้อเนี่ยถ้าถ้าใส่แล้วมันดูแล้วมันขลังดูแล้ว
ครับ
เออโชคดีแล้วชนะ
เนี่ยยิงเสาแม่ง
บ่อยๆเราก็จะ
มันยิงหลอกยิงมันหลอกยิงเสาแรกเลยนะ
เราก็จะใช้ ตลอด
เพราะมันรู้ว่าไอ้พวกนี้ไม่อันดัก
นะ เราก็จะใส่ตลอดแล้วถามว่าเราเราเรานับนับถือดวงโชควาสนา ไหม มันมันมันต้องนับอยู่แล้ว
ครับ
ต้องรับรับเพราะว่าเรา ทำบอลทำบอลนะบอลมันลูกกลมๆนะมันมันมันเกิดได้ขึ้นหมด
เฉียว ถ้าเหลือสักฟุตหนึ่งเรียบร้อย
นะ ว่า จะออกลูกไหนอะไรต่ออะไรเราก็เลยต้องต้องนับถือโชคลางเหมือนกัน
กับบีจีนี่ก็
อยู่ในรถอยู่
ให้ใครไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่าเลขสองยังไม่แพ้ใครมาเลยใช่ไหมอ่า
ให้ใครตอนนี้ยังให้ใครไม่ได้ ใช่ เสื้อเหมือนกันเสื้ออีกตัวนึงก็ที่ใส่อยู่ประจำ
ครับ
จะดูในทีวีจะเห็นว่าตอนหลังใส่เสื้อสีสีเหลือง
อ่า สีเหลืองนะอ่า
เหลืองซึ่งเป็นโทนที่ทางทางหน่วยราชการทางอะไรตอนหลังก็มา
ครับ
มาใช้แล้วก็พอเราก็เริ่มมาใช้แล้วก็ค่อนข้างโอเคเลย
อืม
เราก็เลยใส่มาตลอดใครขอก็เดี๋ยวรอรอหมด
ครับ
รอหมดแมตช์อ่ะ
อ่า
มีหลายใบที่ที่ให้เขาไปถ้า
อ่า
ไม่ได้ ไม่ได้ใช้แล้วก็เราก็จะเหลือประมาณเอ่อสิบกว่าใบอะไรพวกนี้
ครับ
ซื้อบางทีเห็นชอบสวยๆก็ซื้อเลย
อืม
นะก็ซื้อมาใส่ ใส่เล่นบ้างใส่อะไรบ้าง
ครับ
นะมันบางคนก็ถามว่าทำไมต้องใส่หมวก มันก็ไม่ได้ถืออะไรมากหรอกเพียงแต่ว่า ตอนแข่ง ตอนตั้งแต่แม่กองมาตั้งอะไรมาพอใส่หมวกแล้ว เอ่อมันก็เลยเป็นสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของของการใส่หมวกมาตลอด
อืม
เอ่อก็ก็ แล้วก็เป็นเรื่องของการปาหมวกเขวี้ยงหมวก
ครับ
นะซึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางฟีฟ่าหรือ เอ เอฟ ซี มาสั่งเอ่อ เรื่องของปรับเรื่องของอะไรค่าปาหมวกนะ
คือที่น้าฉ่วยพูดมาตอนนี้คือ ทางไทยลีกเขาส่งถึงเตือนมาใช่ไหม
อ่า
ว่าถ้ามีการปาหมวกอย่างที่ แฟนๆเห็นในเกมอ่ะ
ใช่ ใช่
ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งโดนปรับแน่อะไรก็ส่งถึงมานะครับน้าฉ่วยก็เลย
ก็จะก็มีก็มี ก็ยังงงอยู่ว่ามันมันออกกฎระเบียบมาได้ยังไง
อ่า ครับ
แต่จริงๆแล้วมันมันถามถามว่ามันคล้ายกับเตะขวดน้ำไหม
อ่า
มันก็คล้ายๆกันแต่เพียงแต่ว่าอุปกรณ์นี้มันก็ไม่เคยมีว่า
ครับ
โค้ชทุกคนมันบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่ใช่ไหม
อ่าครับ
แต่ส่วนใหญ่จะปาเนี่ยจะมีผมคนเดียว
อ่า
ส่วนใหญ่ ถ้าปาหมวกเลยนะ
ครับ
คือเป็นเอกลักษณ์เลยว่าพอพอไม่ได้ไม่ได้เกิดจากอารมณ์
อืม
ฉุนเฉียวเอ่อของของคู่ต่อสู้หรือว่ากรรมการเกิดจากอารมณ์ของของของ
อ่า
เอ่อเด็กในทีมหรือนักบอลในทีมที่ทำผิดพลาดหรืออะไร
อ่า เราไม่ได้มีการแสดงการต่อต้านผู้ตัดสินอะไรไม่ไม่ใช่มันเป็นอะไร
ควรจะ อ่าไม่ใช่เหมือนกับยิงประตูเนี่ยใกล้ๆง่ายๆยิงไม่ได้
ครับ
นะซึ่งมันน่าจะได้อะไรพวกนี้
อืม
หรือว่าส่งบอลที่ควรจะได้เออไม่ควรจะเสียแล้วเสีย
ครับ
มันก็อารมณ์
อ่า
กับทีมตัวเราเองไม่ใช่ว่าอารมณ์โอ้ไปโกรธกรรมการกูต้องเฟี้ยงโหมดต้องอะไรไม่ใช่อย่างนั้นก็มีครั้งหนึ่งที่ที่เตะขวดน้ำก็บอกว่าห้ามเตะเข้าสนาม
อ่า
เราก็กลับหลังปุ๊บเตะเข้าไปในในมานั่งสำรอง เผอิญภาพ ตากล้องอะไรใช่ไหนไปโค้ดพอดีเลย
อ่า
น้ำกระจายเลย ก็โดนปรับเหมือนกัน <laughs> ก็เลยตอนหลังก็เลยไม่ไม่มีเรื่องการเตะขวดน้ำ
ครับ
อันเนี้ย เราก็ เรา เราถือว่า เอ่อ เรื่องกิริยาของโค้ชเนี่ย
อืม
ตอนเนี้ย คือหลังจากนั้นมาก็พยายามสงบเสงี่ยมพยายามเตรียม เตรียมพยายามสร้างภาพลักษณ์ให้มันให้มันดูดีขึ้นมา
ครับ
บางทีอ่ะมันอารมณ์มันมันพาไป
อืม
เราพยายาม เอ่อทำนิ่งแหละนะนอกจากนอกจาก เอ่อกรรมการเนี่ย ซึ่งเราดูแล้วมันมันมันไม่ใช่
ครับ
นะมันมันมันครั้งแล้วสองครั้งแล้วอะไรพวกนี้มัน เราก็อดไม่ได้ที่จะที่จะ ไปต่อว่าไปอะไร
พาไปดูข้างบนหน่อย ว่าที่อยู่กันห้าหกคนเนี่ยนะว่าเป็นไงบ้าง
อ่ะดูข้างล่าง
ครับ
ตอนนี้มีห้อง นี่ก็ห้อง กลิ่นไม่ค่อยดี ห้องของ
ไม่นะห้องผมอ่ะ
เอ่อกายภาพ นะห้อง แล้วนี้ก็ห้องครัว
ทำอะไรกินไหมนะเราว่างทำอะไรกินไหมนะหรือว่า
ทำก็ทำก็มีพ่อครัว
ห้าคนนี้ใครทำอาหารเก่งสุด
อ่านะ
โค้ชหารนะอ่า
โค้ชทานแล้วโค้ชแพทย์ก็โอเค
ครับ
แต่แต่
แสดงว่าถ้าไม่ได้ทำบอลก็เดี๋ยวเปิดร้านอาหาร
ถ้า
นะ
ถ้าวันไหนดูแล้วอารมณ์ดีๆสบายๆก็จะมาทำกิน
อ่า
อ่าแต่พ่อครัวหาก็ทำโอเคอยู่อร่อย
ครับ
ห้องผม
อ่าห้องเปิดสะดวกไหม ไม่สะดวก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องแล้ว
ก็มีห้องครัวแพทย์ ห้องครัวแพทย์
อ่า
งูทั้งคู่เลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง สองห้องใช้คนงานคนไทย
มีคนถามนะครับที่น้าฉ่วยบอกว่าเป็นเชฟมือหนึ่งของทีมสตาฟ
ครับ ไว้ห้องโค้ชฉ่วยอาย อายมาก ในห้องส่วนตัว โอ้ย
อยู่ในห้องทำอะไรนะฮะหมายถึงว่าคิดอะไรเครียดอะไรไหมเรื่องฟุตบอล
อาย นะ ก็ ก็เวลาเครียดๆก็ จะ
อืม
นั่งโซฟา
ครับ
เครียดๆจะนั่งโซฟาข้างล่างแล้วก็ดูทีวี
อืม อืม
แล้วผ่อนคลาย บางทีก็ ไม่มีอะไรก็บางทีก็ขึ้นมาข้างบน
ครับ
นอน
อ่า
บางทีนอนทั้งวันนอนตั้งแต่เช้า ยันนู่นเลยบ่ายสามโมง
อืม
เตรียมไปซ้อมบอลโค้ชต้องเป็นเขาเรียกเป็นฮีโร่ของนักฟุตบอล
ครับ
ไม่ใช่ว่าฮีโร่อะไรคือ หรือว่าเป็นพวกระดับอาจารย์ที่แบบ บอกสอนอะไรต้องฟังต้องเชื่อ
ครับ
ให้เขารู้ว่าเฮ้ยคนนี้ คนนี้แน่เว้ยคนนี้ เอ่อยอมเราต้องยอมรับเว้ยอะไรพวกนี้
อ่า
ถ้าเด็กไม่ยอมรับเราก็ลำบาก
ครับ
เป็นเรื่องของลูกแล้วก็
เอาเอาเอาหน้าออกมา
<laughs> เรื่องของพระ
แฟนคลับตั้งแต่ทำบอลมาแฟนคลับให้ของนู่นนี่นั่นเยอะไหม
นี่หมวก ก็ได้มาบ่อยได้
หมวกนี่นะแฟนคลับก็ให้มาเหมือนกัน
นี่ก็ทำกรอบรูปทำรูปมาให้เรียบร้อย
อ่า
แฟนคลับ นี่คนนี้แฟนคลับคนนี้
อืม
<laughs> ก็จะมาติดตามตลอด แล้วก็หมวกหมวกที่ใช้ประจำในปีนี้
อ๋อนี่คือใบนี้นะ
ที่ ที่ตอนนี้ที่ที่ใช้เป็นพิเศษเลย
อ่า
จะเห็นว่าช่วงช่วงหลังนี้จะใช้แบบนี้
ครับ
แล้วช่วงเล็กเหล่าเลขสองเนี่ยใช้แบบนี้ตลอดใช่
ไม่แพ้ใครเลย ได้มาจากไหนครับใบนี้
ก็ก็ซื้อมาหรือว่ามีคนนะบางทีก็คนนู้นให้มาคนนี้ให้มาซื้อมาฝากมาอะไรมา
อ่า อ่า
ถ้าใส่แล้วเราดูแล้วดูดีแล้วเราดูว่าโหงวเฮ้งดีเราก็จะใส่
อ่าฮะ ก็มาที่ห้องโถงนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาหมวกน้าฉ่วยมาใส่นะอันนี้ผมเอามาเองนะครับ ก็คุยสบายๆครับก็ก่อนเกมอันนี้ที่คุยกันอยู่เนี่ยก็คือหลังจบเกม บี จี ไปแล้วนะก็อยู่ในช่วงที่เจ็ดวันก่อนที่จะไปเยือนไทยฮอนด้า กดดันไหมครับน้าฉ่วยถึงตอนนี้
อืม ผมว่า ผมเคยทำประวัติศาสตร์เอ่อสร้างหมายถึงชนะในแมตช์สุดท้ายแล้วขึ้นชั้น
อ่า
แต่ก็สมัยแม่กลองก็ เราไปเยือนโคราชแมตช์สุดท้าย
ครับ
เอ่อแม่กลองต้องชนะอย่างเดียว
ครับ
เราก็ทำได้
อ่าโดยที่ไม่ต้องไป
เราก็ ไม่ต้องไปสนใจใครทั้งสิ้นนะมาครั้งที่สองก็สุโขทัย
ปวดวุฒ อ่า อืม
ที่เราเตะแมตช์สุดท้าย
เหมือนกัน
อ๋อนี่ก็ลุ้นเก็บได้เหมือนกันสุโขทัย
ใช่รุ่นแมตช์สุดท้ายเหมือนกันเตะกับนครปฐม
อ่า
กันนะครับ
ที่เป็นเกมที่เลื่อนมาใช่ไหม
ที่ ใช่เป็นเกมที่เลื่อนมาแล้วก็กลายเป็นว่าตัดเชือกกันเลย
อ่า ครับ อ่า
ตัดเชือกกันเลยใครชนะก็ขึ้นเลย
ครับ
เราก็ทำได้เหมือนกันเราก็ชนะมาเหมือนกันนั้นสถานการณ์ตอนนี้ก็คล้ายกัน
อืม อ่า
นะถ้านึกให้ดีก็คือแมตช์สุดท้ายที่เราจะต้องไปชนะนั่นเองก็ขึ้นชั้น
อืม ครับ
นะ แต่สองครั้งแรกที่เราเจอปัญหาอย่างเงี้ยเจอเจอเจอสภาพการอย่างเงี้ย
ครับ
เราทำมาได้
อ่า
นั้นผมก็ว่าน่าจะได้
ครับ
นะจะจะไม่ประมาทเด็ดขาดแต่เพียงแต่ให้นักฟุตบอลทุกคนนะพร้อมแล้วก็ทุ่มเทกับเกมนี้ให้ได้
อืม
เราก็ต้องอย่าไปเก่งมากแต่ผมว่าแมตช์หน้าจะเล่นสบายกว่าแมตช์นี้ด้วยซ้ำเพราะว่าแมตช์นี้ดูจะเก่ง
ครับ อืม อืม อ่า
จะเก่งกันเกินไปด้วยแล้วก็ อาจจะตื่นคนดูด้วย <laughs> คนดูเยอะไม่เคยปรากฏการณ์มาบางคน
ครับ
เอ้ยคนดูมากขนาดนี้
อ่า
ใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นไปได้ เอ่อแล้วก็เรื่องของคู่ต่อสู้ที่เล่น
อ่า
ค่อนข้างจะเล่นสบายๆแล้วก็ไม่กดดันอะไรมาก
ครับ
แล้วก็เขาก็มารับเต็มที่เลยเราจะทำยังไงให้ได้ประตู
อืม
นั้นตรงนี้ก็สำคัญที่สุด ถามว่าเราอยากชนะไหมเราอยากชนะแต่ถ้ามันไม่ชนะเรามีแต้มไว้ก็ยังดีกว่าที่แมตช์สุดท้ายเราไม่ได้ลุ้น
อืม
แต่โชคดีที่ว่า เอ่อ เทโรกับระยองเจอกันเอง
อ่า
นะจึงทำให้เรา เราเรามีโอกาสถึงเราชนะเราเราขึ้นเลย
ครับ มีอะไรจะฝากบอกถึง โค้ชชูศักดิ์ศรีภูมิแล้วก็โค้ชอ้นรังสรรค์ ที่ต้องเจอเองไหมครับเกมท้าย
อ๋อ คือจริงๆแล้ว เอ่อ เรื่องของฟุตบอลนะนะ
อืม
นะมันเกิดขึ้นได้หมดนะ
ครับ
นะ เอ่อก็ให้กำลังใจ คือทั้งโค้ชชูทั้งโค้ชอ้นนะมันลูกๆหลานๆเราอะคือระดับว่า
อ่า ครับ
เอ่อเราเราเป็นโค้ชก็ยังเล่นอยู่เลยบางทีชูนี่ก็ก็รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยทำแม่กลองแล้วแล้วก็มาร่วม
อืม อ่า
มามาซ้อมกันอยู่เรื่อยตอนสมัยก็ทำสระบุรี
ครับ
นะก็ก็มีความเคารพนับถือแล้วก็รักใคร่กันอยู่ นะ เขามีเป็นโค้ชที่ค่อนข้างจะผมว่ามีอนาคต
เจตนา
นะมีอนาคต
นะครับลูกนี้
เขามีความ
จะเปิด
มุ่งมั่นแล้วก็
เลยครับ แต่น้ำหนักมันลึกเกินไปเยอะเลยครับ
สไตล์การนำทีมผมว่าไม่ได้ไกลจากผมเท่าไหร่
อืม
นะก็เรื่องของความ พละกำลัง
อืม
เรื่องของ กำลังเป็นสำคัญ แล้วก็เรื่องของวินัย
ครับ
สำคัญงั้นโค้ชพวกนี้ผมว่า ถึงแม้เขาจะไม่มีไม่มีทุนมาเนี่ย
อืม
คุณหมายถึงว่าไม่ได้เป็นนักบอลทีมชาติไม่ได้เป็นนักบอลชื่อดังมาแต่เขาก็สามารถทำให้เขาเขามีคนจ้างเขาแล้วก็ทำผลงานได้ดีได้ได้อันนี้คือ
ครับ
เราควรจะมองในภาพของการเป็นโค้ช
อืม
ที่ดี ไม่อย่าไปไม่ต้องไปมองว่าเออนักบอลคนนี้ผ่านทีมชาติมา เราจะมาเป็นโค้ชดี
อ่า
มันไม่ใช่นะ
ครับ
มันบางคนเล่นบอลพอได้แต่ทีมชาติบางทีมัน มันก็เล่นได้เหมือนกันเล่นดีเหมือนกันแต่แต่ไม่ใช่ว่า ทีมชาติเก่งแล้วจะทำทีม
อืม
ตอนเล่นเก่งแล้วจะทำทีมฟุตบอลได้ดี
อืม
มันก็ไม่ใช่ส่วนประกอบที่ที่ถูกต้องนะมันไม่แน่นอน
ครับ
นั้นตรงนี้ก็ก็โค้ชชูเป็นโค้ชคนหนึ่งที่ผมมองว่ามีอนาคต
อืม
ที่ที่เขาน่าจะสืบสาน ทำได้นาน อีกหลายปีเขาก็มีโค้ชโค้ชโค้ชอ้นรังสรรค์ก็เพิ่งมาทำ ผมก็ดูว่าเขาก็คงพยายาม เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็อะไรต่ออะไรน่าจะมีอนาคตเหมือนกัน
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ต้อง ดูที่ว่าจะทำได้แค่ไหนในแมตช์สุดท้าย
อืม
แต่ ผมว่าเทโลก็ เทโลน่าจะมีภาษีดีดีกว่านิดๆตรงที่เทโลแพ้ก็
อืม
เสมอก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับ
แต่ระยองนี่เสมอไม่ได้ถ้าเกิดผมชนะมาตรงนี้ก็
อืม
ขอให้ใส่กันเต็มที่อ่ะผมก็เหมือนกับที่ผมพูดกับแมตช์พีจีเนี่ย เขาบอกว่าไม่ต้องมาปล่อยหรอกนะถ้าคุณก็เล่นของคุณเต็มที่ผมก็เล่นเต็มที่ เดี๋ยวผมชนะมาคุณจะบอกว่าคุณปล่อยผมอะไรเงี้ยมันผมว่าผมไม่อาศัย ไม่อาศัยไปบุญใครที่จะมาขึ้นชั้นหรอกนะ
อ่า ครับ
เหมือนกับ ไทยฮอนด้าที่จะเจอกันเนี่ย ถามว่าไทยฮอนด้าก็ผมว่าเขาก็เต็มที่แน่นอน
อืม
เนี่ยเราจะทำยังไงให้เขาให้สู้ก็ได้ให้ทำให้ผลงานให้ดีที่สุดสำหรับนักบอลเรา
อ่า
อย่าไปเอ้ย จะปล่อยให้เขาปล่อยเราอะไรพวกเนี้ยผมว่า
ครับ
เรามาถึงตรงนี้แล้วเราไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปอาศัยใครมาก
ก็รอติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ทีมงานฟุตบอลสยามก็จะมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนบ้านโค้ชบ้านแคมป์ฟุตบอลต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการนำมาเสนอกันต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ขอบคุณโค้ชฉ่วยมากนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับแฟนๆรู้ไหมว่าอยู่ที่นี่ทีมโค้ชอยู่ที่นี่รู้ไหม
ครับ ก็รู้รู้อยู่รู้แต่ไม่ได้
มีมาให้กำลังใจกัน
ไม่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 เคยไม่มีใครรู้ว่าอยู่บ้านหลังนี้แต่รู้แต่ว่าอยู่ในศรีสะเกษแต่อยู่ในแอเรียไหนไม่รู้
ไหม อ่า ครับ
ส่วนใหญ่นะก็มีรู้ไม่กี่คนที่มามาถึงเนี่ย แต่ก็ก็เขาก็คงเข้าใจว่าเออมันเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ย
อ่า ครับก็รอให้กำลังใจนะช่วยกันได้วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับ
ครับ
สำหรับแฟนๆศรีสะเกษก็ไปที่สนามบินบุรีได้ครับวันนี้ก็อ่ะทิ้งท้ายนิดนึง
ถ้า เรา คือ ทิ้งท้ายก็อยากให้แฟนบอลศรีสะเกษ เอ่อ อย่าไม่ต้องไปคิดอะไรละ
อืม
นะอยากอยากให้ เอ่อโฟกัสมากับแมตช์สุดท้ายเนี่ย นะแล้วก็มาเชียร์กัน นะให้เต็มที่เลย นะมันจะชนะหรือแพ้หรือว่าเสมอ นะอย่าไปซีเรียสนะกับเกมขอให้ บรรยากาศนั่นเองที่เรามาเชียร์กันแล้วมีความสุขเราก็ ช่วยมาเชียร์กันเยอะๆนะเพราะแมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญ
เลอศักดิ์ครับตั้งป้อม
ตัดสินเลย
ครับ
นะฮะ
ไม่ตัดนะครับ
ถ้านักฟุตบอล
ติดบล็อกของศิวกรก่อน
ผมเชื่อว่านักฟุตบอลเต็มที่แน่นอน
เลอยังเอาไม่อยู่ครับมาริน
นะฮะ เกินร้อยแน่นอน ทิ้งทวนแน่นอนกับ
ย้อนกลับมา
แล้วก็ความสำเร็จ
สุภพงศ์ครับ ยิงโด่งกลับไปก็
น่าจะมีโอกาส
ลึกไปแล้ว
นะฮะแต่เราจะไม่ประมาทเด็ดขาดนะเราจะเล่นอย่างรัดกุมแล้วก็ ทำ ช่วยกันเล่นแล้วก็ ทำให้ให้ให้เห็นว่า ขึ้นมาโดยโดยไม่ต้องไปพึ่งหวังใครถึงแม้จะโดนตัดไปสิบสองแต้ม
ครับโรตีครับ เป็นเผยขึ้นหน้าไม่ได้
แต่เราก็สามารถเดินกลับมาใหม่ได้
มาที่ทศพลสาดยาว
นะผมผมพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า
บอลแดงโหงสกัดเอาไว้ได้ครับ
เออไม่เป็นไรเราต่อให้เขา
อนุวัฒน์
ใช่ไหมต่อให้เขา
เบียดฝังดีครับ ประตู
<laughs> แต่ประวัติศาสตร์ที่เราสร้างมาตอนนี้ก็คือ
บล็อกหน้าบล็อกหลังมา เอาลงมาได้แล้วเลี้ยง
หนึ่งเล่นในบ้านไม่แพ้เอ่อไม่แพ้ใคร
จ่ายต่อให้อีกคนนึงครับ
อ่า
ของทีมศรีสะเกษในปีนี้ฤดูนี้
จังหวะ ใช่ เปิดมา
สองก็คือแพ้น้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์
ออกหลังครับเป็นเตะมุมของบีจีปทุม
ในในปีนี้
ครับ
นะควรจะภูมิใจนะ ในสองสองอันนี้แต่ถ้าเราจะสร้างประวัติศาสตร์ข้อที่สามก็คือ ขึ้นชั้นโดยโดนตัดสิบสองแต้มเนี่ยลองคิดดูแล้วว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ที่ผมว่า ไม่มีใครทำได้แล้วล่ะ <laughs> ก็ก็ฝากแฟนบอลศรีสะเกษให้มาช่วยเชียร์กันวันที่ยี่สิบเจ็ดเยอะๆนะครับ
ครับ
เราทีมนักบอลใส่เต็มที่แน่นอนนะ หวังว่าเราจะมีความสุขไปด้วยกันนะในวันนั้นนะวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคงคงเลี้ยงไม่เลิกแน่ <laughs> เราจะพาทีมขึ้นชั้นแน่นอนครับ